สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมกรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ สามารถติดต่อช่องทางนะครับ แอดไลน์หรือว่าเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ 0625925681 นะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับ อันนี้สุดยอดครับ ติดรางวัลมานะครับ ติดรางวัลที่ 1 มาตะกรุดเก้ากลุ่มหลวงพ่อครูบัววังวัดบ้านเด่นนะครับ นี่นะฮะ เนื้อฝาบาทแบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือนะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม นี่นะฮะ มาดูเป็นเอกลักษณ์มีการมัดหัวมัดท้ายนะครับ กรอบนี่จะเป็นเลี่ยมเดิมมานะครับ 50-60 ปีที่แล้วครับ ถือว่าสมบูรณ์มากครับ ติดต่อภพธรบุญวงศ์นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็กรเมืองตาก หรือว่าร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ ร้านกรเมืองตาก 1 กรเมืองตาก 2 นะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ 0625925681 นะครับ ช่องทางนี้นะครับ แอดไลน์ ลูกค้านะครับผม ก็ Facebook กรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับผม มาดูของหายาก ของหลวงพ่อครูบัววังนะครับ เสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นผ้ายันม้าเสพนางอินแก้ว นางกวักปลาตะเพียน แล้วก็ตะกรุดเก้ากลุ่ม ตะกรุดจำปาสีต้นนะครับ ตะกรุดหัวใจ108นะครับ ค่อนข้างพบหายากหน่อยครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด9ดอกครับ ตะกรุดเนี้ยฮะ ถือว่าครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ครอบคลุม เรื่องค้าขายโชคลาภเมตตานะครับ นี่นะฮะ ตัวตะกรุดจะอยู่ทั้งหมดด้านนอกนี่8ดอก ด้านในจะอยู่1ดอกครับเป็น9ดอกนะครับ ด้านละ3ประมาณนี้นะครับผม ก็เลี่ยมไว้ ส่วนที่ไม่เลี่ยมก็มีนะครับ ทุกวันนี้ ของเล่นมีเพียบนะครับ สามารถสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับผม ยินดีรับ นะครับ สอบถามได้ครับผม นี่นะฮะ อันนี้จะไปไกลแล้วอังกฤษดอกนี้ครับ ดอกนี้ สุดยอดนะครับ พุทธคุณ เสน่ห์เมตตาโชคลาภแคล้วคลาดนะครับ ไปทิศแห่งหนตำบลใดก็จะมีคนรักคนชอบ หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายชอบนะครับ เสน่ห์เมตตากับเพศตรงข้ามนะครับผม หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์ ก็สามารถติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับผม ลงไว้ได้เป็นร้อยกว่าเป็นหลายร้อย EP แล้วฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe นะครับ ทำอะไรในมือให้นะครับ ทุกครั้งลงเป็นรูปเป็นแล้วก็คนอื่นเอาไปลงไม่เคยให้เครดิตเลยนะฮะ หลายเพจก็เอาลง นี่ฮะ สินสายนี้โดยตรงฮะ ไม่เอาของเล่นมาลงครับ บางอันขายตะกรุดได้ดอกนึง โอ้โห เป็นศาสตราจารย์เลยครับ เก่ง ขอบพระคุณมากครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็สามารถ โทรหรือทักทายมาที่ 0625925681 นะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ทั่วโลกครับ แบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายขายได้ทั่วโลกครับ แท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับผม เลี่ยมเดิมเลยนะฮะ แบบนี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม ขอเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับ